สวัสดีครับผม อยู่เมืองกาญครับผมวันนี้ผมอยู่เมืองกาญตอนค่ำๆออกมาเดินเล่นที่พักใกล้ๆก็อยู่ไม่ไกลจากสะพานแม่น้ำแควมาเดินเล่นหาของกิน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตลาดใหญ่เนาะก็ของเล็กๆน้อยๆก็กินได้ไม่นิดๆหน่อยๆไม่ได้กินอะไรเยอะแยะ แต่จุดเด่น ไฮไลท์ก็อยู่ตรงนี้แหละบ่าวเพชรมา ดื่มน้ำมะพร้าวกับเจ๊เขา อันนี้อะไรเลยเนี่ย อ๋อฝักบัวอ๋อฝักบัวอันนี้ดูวิวก่อนตะวันจะตกดินเดี๋ยวสักพักหนึ่งรถไฟมาก็จะ ใกล้จะมืดแล้วเดินเล่นก่อนครับผมพอเพชรเดินเล่น แถบนี้แหละอาจจะเจอของกินถูกองถูกใจ เนี่ยมะพร้าวก็หมดไป2 ลูก <laughs> วันนี้ ดูลีลาการขายมะพร้าวของเจ๊ครับผม เจ๊เขาอยู่ตรงนี้แหละตรงสะพานแม่น้ำแคว กินเสร็จก็ เนื้อยังเหลือให้ได้กินต่อครับผมเนื้อมะพร้าวอ่อนๆที่มันอร่อยอร่อยเนาะ ใครเห็นใครก็อยากจะชอบอยากจะกินนะ แต่ถ้าทางรถไฟเนี่ยเป็นทางรถไฟสายมรณะเป็นชื่อเนาะแต่สะพานตัวนี้ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแคว แม่น้ำแควก็เป็นแม่น้ำแควใหญ่ ตรงบริเวณที่ตรงรางรถไฟบ่าวเพชรเดินเล่นจะไม่ได้เน้นที่รางรถ สะพานข้ามแม่น้ำแควเด้อครับผมวันนี้บ่าวเพชรมาเดินเล่นเฉยๆอยู่ บริเวณรอบๆของสะพานแม่น้ำแคว ติ้งตองติ้งตองไปเลยครับผมนี่รถไฟไปแล้วนะรถไฟไปแล้วไม่ได้ให้ดูรถไฟไป จุดนี้เป็นจุดลงรถไฟขึ้นรถไฟ สำหรับคนที่เดินทางส่วนใหญ่คนเขาเดินทางมันจะขบวนนี้ขบวนมาจากโน่นอ่ะมาจากสถานีน้ำตกช่วง บ่ายสามกว่าๆบ่ายสามครึ่ง มันจะถึงนี้ก็5 โมงเย็น เกือบ6 โมงเย็น เนี่ยพามาเดินดู เดี๋ยวนี้ก็กลายเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วล่ะ เป็นหัวตุงหัวรถจักรรถเก่าสมัยโน่นน่ะสมัยที่เขาสร้างทางรถไฟนี่คือเป็นหัว จักรรถไฟในการขนส่งไม่ว่าจะเป็นเสบียงต่างๆหรือว่าขนคนด้วยนะ ขนคนด้วย เพื่อจะไปยังพม่าจากสถานีหนองปลาดุกของเมืองไทยไปถึงสถานีเทนบูซายัต400 กว่ากิโลเมตรเทนบูซายัตก็คือสถานีปลายทางอยู่ในพม่าอยู่ในเมียนมาอ๋อขออภัยครับผมอยู่ในเมียนมา ยังติดสมัยก่อนยังพูดถึงพม่าอยู่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนชื่อไปแล้วครับเป็นเมียนมา อันนี้รฟท.ครับผมรถไฟไทยตัวย่อของรถไฟไทยนี่หัวรถจักรยุคนั้น เดินเล่นก็ได้เห็นอะไรย้อนยุคบางทีเห็นอะไรใหม่ๆพอมาเห็นย้อนยุคก่อนนั้นก็ทำให้เราจินตนาการไปถึงสมัย ที่ยังการขนส่งยังไม่สะดวกเหมือนทุกวันนี้อันนี้เป็นน่าจะเป็นหัวรถจักรในการหัวรถจักรขนถ่าน หัวรถจักรขนถ่าน อันนี้นะที่บ่าวเพชรเดาต้องขออภัยเด้อไม่ได้ ข้อมูล ไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับรถคันนี้ แต่ถ้าให้เดาก็คือน่าจะเป็นรถขนถ่าน รถขนถ่านรถไฟบนรถรางเนี่ยขนถ่าน ที่เอาไปสำหรับในการเติมเชื้อเพลิงขนเชื้อเพลิงให้กับรถไฟขบวนที่จะต้อง วิ่ง เป็นขบวนหลักที่วิ่งจากเมืองไทยไปที่พม่า ไปที่เมียนมา ขออภัยอีกรอบหนึ่งครับผม เริ่มมืดแล้วเริ่มมืดรู้สึกว่าแบบมืดตื้อๆกันแล้วเริ่มความมืดเข้ามาเยือนแล้วทุกคน นี่มาดูวิว ดูวิวยามเย็น สวยอีกแบบหนึ่งแสงไฟระยิบระยับ ของแม่น้ำแควใหญ่แล้วก็ สะพานแม่น้ำแควใหญ่สะพานข้ามแม่น้ำแควสะพานแม่น้ำแควเป็นสะพานรถไฟไม่ใช่สะพานรถนะสะพานรถสมัยก่อนก็มีนะสะพานรถแต่ว่าจะเป็นสะพานรถซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของสะพานรถไฟนี่ประมาณ100 เมตรตอนนี้ก็รื้อไปแล้วล่ะไม่เห็นแล้ว เดินเล่นอยู่รับชมบรรยากาศยามเย็นที่สะพานแม่น้ำแควครับผม อันนี้ก็คือดูบรรยากาศอยู่ฝั่งโน้นก็จะมีร้านค้าร้านขายแล้วก็ร้านอาหารที่ให้ไปนั่งดื่มนั่งกินนั่งดริ้ง โน่นเลยฝั่งโน้นเลย แสงระยิบระยับ มันได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งในการท่องเที่ยวไทยท่องเที่ยวทั่วไทยป้าดูนี่นี่สวยงามมากเลยองค์พระ แม่กวนอิมที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามดูเรือนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เข้ามา ล่องเรือกันกินดินเนอร์กันอยู่บนเรือก็อันนั้นก็คือเรือลากแล้วเรือสำหรับอาหารดินเนอร์ก็โน่นเลย อาจจะมีการเต้นดิสโก้กันอยู่บนนั้นแหละครับผม ดูสนุกสนานเฮฮาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนขอบคุณกำลังใจที่มาให้กำลังใจบ่าวเพชร JP บ่าวเพชรกิน